สวัสดีค่ะ มาตอบคำถามอีกแล้วนะคะ คำถามถามว่าสวัสดีค่ะโค้ชนุ่นค่ะนะคะ พี่จากวินเนอร์นะคะ รุ่น 522 นะคะ ถามว่ามือใหม่มากๆเลย อยากจะขอปรึกษาหา lead ในเว็บส่วนมากจะเจอแต่ agent นะคะ วันนี้อยากจะเข้าไปติดต่อกับทางคอนโดนะคะ โดยตรงนะคะ จะมีโอกาสไหมแล้วจะคุยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะก็คือถ้าเกิดว่าจะเข้าไปติดต่อที่นิติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเห็นว่ายังไงเนาะทางเราก็พอดีว่าเรามีกลุ่มนะคะ สอนเช่า by นุ่นอยู่ประมาณ 300 ท่าน 300 กว่าคนในกลุ่มก็มาช่วยกันตอบนะคะคำตอบของเราก็คือ อย่างนี้ค่ะ เอาคุณค่าไปให้กับนิติก่อนนะคะ ว่าเราจะบริการหรือช่วยลดภาระหรือช่วยลดงานของนิติส่วนไหนได้บ้างนะคะ พอถ้าเราเอาคุณค่าไปให้กับนิติแล้วเนี่ยค่ะ เรื่องค่าคอมมิชชั่นนิติหลาย ๆ ที่อะค่ะเขาไม่ได้มาบอกว่าเอาครึ่งหนึ่งนะ เอาเท่านั้นเท่านี้นะอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ค่ะ อย่างเช่น ปกติเนี่ยลูกบ้านลงมาหาที่นิติเนี่ยก็เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่เนาะอยากให้ขึ้นไปดูนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามีทีมนายหน้าเราเนี่ยที่ support นิติเนี่ยมันก็จะลดงานเข้าไปได้เยอะลดภาระเข้าไปได้เยอะอย่างเช่น ฝากกุญแจคนนั้นมาเปิดคนนี้มาเปิดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยงานนิติเขาก็มีเยอะอยู่แล้ว ให้เราไปเติมเต็มงานของนิติส่วนนั้นนะคะเนาะเนาะทีนี้มาพูดถึงเรื่องว่าแต่ก่อนนะคะ อย่างเราดิวกับของลุมพินีอย่างเงี้ยค่ะ บางที่เราก็ให้ 50 50 เลยเนาะให้ 50 50 เลย แต่ว่าเราเองไม่ได้อยู่โครงการนะคะ เราอยู่ข้างนอก เรามีลูกค้าเราก็พาเข้าไปดิวนะคะแต่ทีนี้ ถ้าพี่อยากจะดิวทั้งโครงการทั้งตึกเลยดิวกับนิติเลยนะคะ คุยได้ค่ะว่า 10%ไหม 20%ไหม 30%ไหม 40%ไหม 50%ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องไปพร้อมกับข้อเสนอนะคะ แล้วก็ไปพร้อมกับว่างานบริการเรามีอะไรบ้างที่เราจะไปให้เขานะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็มีคนเคยทำไหมก็มีคนเคยทำมีเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเขาอยู่ 2 3 4 โครงการนะคะ ก็ไปดิวกับนิติเลยเวลามีลูกค้ามาก็พาขึ้นพาลงพาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การนิติเลยอะไรประมาณอย่างนั้นเนาะอันนี้ตอบคำถามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่กำลังทำงานขายเช่าคอนโดอยู่นะคะ สู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ